สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับการจัดชุดโปรโมชั่นรีวิวก่อนติดตั้งนะครับใน All New D-Max ชุดโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นตู้แบนพาร์ทนะครับ สิบ นิ้ว หนึ่งห้าหก ครับ สำหรับแผงหลังนะครับ หกหกสี่สี่ เช่นเคยฮะ งานฝังไฟอะคริลิกทุกจุดฮะ Power ตัวแรกนะครับ วี อาร์ Pro ตัวใหญ่นะฮะทำหน้าที่ ขับแผงหลังครับ ทั้งเซตครับ หกหกสี่สี่ สำหรับคันนี้ไม่มีแผงประตูนะฮะ ลูกค้าเอาไปลงที่หน้ากระจังแทนนะครับ นี่ฮะ สำรองไฟด้วย คาร์ เอ็กซ์ ครับ หนึ่งล้านไมโครฮะ วี อาร์ Pro ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ขับซับ สิบ นิ้วในตู้แบนพาร์ทครับ หุ้มหนังเป็นสีแดงดำครับ เลือกใช้ไฟเป็นสีชมพูฮะ งานสวยนะครับ เสียงดีแน่นอนฮะสำหรับตัวนี้ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่มีความสนใจที่จะติดตั้งนะครับ ชุดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะ ในการรีวิวก่อนติดตั้งนะฮะ เดี๋ยวติดตั้งจริงมาดูกันอีกทีฮะเวลาลงรถ โอเคครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ